รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนลึกลงไปในอดีตของปักใต้บ้านเราและสงขลาน่าสนใจจริงๆนะ <laughs> จะบอกให้ที่นี่
เกาะยอ
ตำบล
เกาะยอ
อำเภอ
อำเภอเมือง
จังหวัด
สงขลา
<laughs>
โอ้ ปักใต้บ้านเรา โอ้ปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้าง
ที่นี่มี
สถาบันทักษิณคดีศึกษา พิพิธภัณฑ์คติชนวิทยา
พิพิธภัณฑ์คติชนวิทยาสถาบันทักษิณคดีศึกษาที่เกาะยออำเภอเมืองสงขลาเป็นแหล่งรวมรากเหง้าความเป็นมาของวิถีพี่น้องปักใต้บ้านเราครั้งอดีต
เดินทางตามนางมาทุกแห่งหนเที่ยวดันดนตามหามาถึงภาคใต้ และเห็นสาวน้อยแม่กลอยใจ
สถานที่แห่งนี้นะครับมีความสำคัญสูงสุดต่อพี่น้องในภาคใต้ทั้งหมดพี่น้องตอนเหนือของมาเลเซียมันคือรากเหง้าวัฒนธรรม
สถาบันที่ ศึกษาเรื่องราวของภาคใต้
อ่า
ครับ ทั้งทั้งทั้งระบบที่นี่เราถือเป็นอู่วัฒนธรรมของภาคใต้
อืม
เพราะนั้นรวบรวมเรื่องราวของวัฒนธรรมทั้งระบบ
มีผู้มาเข้าเยี่ยมชมอยู่ตลอดเวลา
ผู้ที่เข้ามาก็อาจจะได้เรียนรู้ได้ซึมซับบางส่วน
อืม
ที่เรายกขึ้นเป็นตัวอย่าง ยกขึ้นเป็นตัวอย่างว่าภาคใต้มีอะไรบ้างเขาใช้อะไรแล้วก็เขาคิดอะไรในการดำเนินชีวิตครับ
เป็นร้อยเป็นพันปีมาแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่อาจไม่ตรงกับความต้องการของคนรุ่นใหม่มากนัก
แต่คิดถึงพัทลุงและสงขลาสตูลปัตตานียะลาสอปีตรึง
มันให้อะไรคนปัจจุบันและคนอนาคต
ปัจจุบัน คนอาจจะได้เห็นว่า ปรากฏการณ์ก็คือ คนภาคใต้ ใช้ภูมิปัญญาอะไร ในการดำเนินชีวิตวัตถุสิ่งของอะไรบ้างที่เขาใช้มันจะรับใช้อะไรในอนาคตเราต้องนำภูมิปัญญามาปรับใช้
ดังนั้นแนวทางจากนี้ไปจึงอาจต้องเปลี่ยนจากเป็นสถานที่ตั้งรับให้กลายเป็นแหล่งเชิงรุกความรู้เข้าไปหาคนต้องการความรู้เยี่ยงโลกปัจจุบันหรือโลกออนไลน์
น้ำท่วมที่เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ย
อ่า
เมื่อไฟฟ้าดับหมดคนจะดำเนินชีวิตอย่างไรจะหุงข้าวอย่างไร
ครับ
จะทำมาหากินอย่างไรอันนี้ในอดีตมันปรากฏขึ้นแล้วแล้วก็มีการใช้แล้ว
อ่า อ่า
คราวนี้เราต้องส่งต่อว่าทำอย่างไรให้ดำรงชีวิตอยู่ได้อันนี้คือคือแนวที่
อ่าอ่าอ่า
เราจะส่งผ่านความรู้แล้วก็ภูมิปัญญาไปสู่คนรุ่นใหม่
แต่ตรงนี้เชื่อว่าถ้าท่านได้มีโอกาสเข้าเยี่ยมชมแล้วจะรู้สึกรักรากเหง้าความเป็นมาของคนภาคใต้และคนไทยเราโดยเฉพาะไทยตอนใต้และมาเลเซียตอนบนรวมไปถึงรอบๆประเทศภูมิภาคนี้ด้วย
คนตายไม่เคยรอใครน้องจงเชื่อใจพี่หน่อยคนดี
เมื่อเห็นแล้วเราว่าความคิดขึ้นมาว่าจะนำไปใช้อะไรเนี่ยครับผมว่าแบบนี้ถึงจะถูกถูกหลักการเรียนรู้ของศตวรรษใหม่ ไม่ได้เป็นการยัดเยียดให้เรียนรู้ตามระบบแบบเดิมเป็นการเรียนรู้ตามอัธยาศัยเห็นแนวทางที่เขาเอาไปใช้เองเพราะนั้นแต่ละคนที่เข้ามาก็จะมีคำตอบของตัวเองจากการที่พิพิธภัณฑ์ได้ตั้งคำถาม
ทุกสิ่งอย่างที่นี่ถ้าท่านได้มาชมแล้วจะ
บันเจิดเพลิดเพลินสนุกสนานบันเทิงแน่นอนครับ
สรุปให้ดีๆพานี่พานี่ว่าของดีแดนใต้มีมากมายถ้าได้เห็นได้รู้ได้ดูแล้วจะเข้าใจพี่น้องชาวใต้มากขึ้นครับ ฉะนั้นควรจะต้องรีบมาไหมครับ
รีบมาครับรีบมา
ย้ำอีกทีสถาบัน
ทักษิณคดีศึกษาพิพิธภัณฑ์คติชนวิทยา
อำเภอ
อำเภอเมือง
จังหวัด
สงขลา
ไทยทหารยอยักษ์ทุกคนรู้จักและอ่านว่าทอไทยปัจจุบันบ้านเราเดี๋ยวนี้มีอะไรดีๆนะจะบอกให้
อยากเห็นบ้านเมืองเจริญ
อยากเห็นเมืองไทยเจริญ
คำรณขอเชิญร่วมมือร่วมใจ
คำรณขอเชิญและร่วมมือร่วมใจ
ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีดูช่องห้ากดเลขห้ารายงานมาจากพิพิธภัณฑ์คติชนวิทยาสถาบันทักษิณคดีศึกษาเกาะยอเมืองสงขลานา <laughs> จะบอกหาย
จะอยู่คนละถิ่นฐานขอจงสมานรักกันอย่าคลายหนักนิดหรือว่าเบาหน่อย